เลยเป็นปลาค่อน้อยแล้วนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ข้าวเที่ยงตอน4 โมงแลงครับ
ห้องน้ำติดแอร์แล้ว
มีปลาร้าได้ตำส้มครับ
อุจจาระเลย
แล้วก็ กับข้าวครัว
ไก่วะนะ
อยู่ง่ายกินง่ายครับพี่น้อง
ตรงนี้ปากเลย
อันนี้ให้ทีมงาน ประดับกับจอเฮ็ดงานจาก น้อยก่อนครับ แล้วจังสิมาลุย ตรงนี้อีลองย่างไปเซิบๆหาเบิ่งกันว่า มีทุ่งไร่ทุ่งนาบ่บ้านเรา เพราะว่าปีนนั่งร้านขึ้นไปชั้น7แล้วอู้ไกลเติบครับ แต่ทุ่งนาเพิ่นเป็นแปลนจั่งใดบุ เดี๋ยวลองไปย่างเบิ่งครับวัดใจเบิ่ง ปูสาดปูเสื่อก็เริ่มลายแล้วครับ มาแม่มาแม่กับข้าวหลายๆ โอ้ยไปนั่งโทรศัพท์ ปั่นบักบอยอีกแล้ว
ตอนแรกคนกำลังฟูฟู คนคอฟู ขอพูดจากก็ตั้งแต่ซ่อน
ไอ้แล้วคนคอฟูฟูเป๊ะเขาไปอย่างเปี้ยงเปี้ยง
ดีแผลดีอยู่ครับใจบ่อด
พอเขาล้มลุงน้อยเลยขามเขาแล้วอ้อมสังเวียนห้อง
ตอนนี้นี่รุ่นแบบ ใจก็อดดีดีบ้าง
เออลูกไทยลูกไทยเว้ย
ลูกไทย
ครับผมลูกไทย
ลูกไทย
อันนี้ไก่นุ่มนะ อันนี้ไก่นุ่มมันนึงลูกไทย
ยินบ่แต่ไม่ใครตายครับตีนวะ
แม่
เขาเสียเขาน่ะ
ใจดีใจอ่ะเรื่องใจดีอดอยู่แล้วมันบอก
โอ้โหพี่น้อง แต่ไม่ใครตายครับตีนเขาเสียเขาเนี่ยไม่เขาเสียเขาเนี่ย ตายครับตีนละเอาลอมลอมละ
ของแท้แม่โคแม่โคของแท้
หัวตกเต้
บ่มีออก
มานี่ต้มปลาข้อตัวละ2 กิโลครึ่งหมดเลยเนี่ย
ประกอบของไงเนาะ ประกอบ
อย่าไปหวานหลายปั่นบักบอย
มามาค่อยคุยถ่าเมียดิ
เป็นกำลังใจ
มาค่อยคุยถ่าก็ได้ดอก
อย่าว่าบอกเมียว่า มาลัดไอ้เอาอยู่บอกโคราชเด้อ อย่านะ
เมารถมาเลยเท่าใดก็เมา
เหมารถมาเลยลงอยู่โคราชนะท่าน
เห็นลงไปกรุงเทพสิมามือมาฮับแน่
เอาเจ้ามา
เอามีแต่แนวแซ่บๆของว่า
แนวแซ่บโอ้ย
บ่ไปบ่ไป
เขาไปแซ่บไปมั้ง
เล็งจะน้ำมันทอด
ไก่เล็งจะน้ำทองไข่ยังไงเลย
ตื่นขึ้นมาหอบผ้าอุยุอุยุล้างก่อยย่างมา
ขัวนูครับที่ตอนแรกมัน
รถไปจอดคนนี้ตอนกิน จอดใส่
พ่อค้าแม่ขายตอนนี้ก็หลายแล้วครับ รถพระเอกต้นครับ ป๊าดแดดกี่โมง ฮ้อนดีแท้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนมาหลายแล้วนี่มัน โอ้คนก็ได้ มีปัญหาว่าจะ เป็นมา เก็บรถเดี๋ยวจะกินน้ำหรอก ดีๆได้ให้กินน้ำ
มันนี่ก็บัว
โอ้ย
ต้มพะโล้ ไปคาราโอเกะ
เอาต้มพะโล้อยู่แต่วันนั้นบอก
พะโล้โอ้ยแซ่บกว่าหมู
นี่แหละ ยิงเขียวอยู่ครับปิ๊บอยู่นี่แหละ โอ้ เอา <laughs> แกล้งเดียวกันเนาะแกล้งนอนนะ
ว่านอนนะว่านอนนะ ไกลกว่าบ้านข่อย30 กิโลเองว่านอน
อาณาจักรเลยดินะ
หมดแล้ว เอาเลยไปโทรไปบอกมันเห็ดขาวไปเอา
หมุนไปไม่ได้ดอก
แต่ต้องบอกสายว่าให้แบ่งเครื่องในมาบ้าง ไม่ใช่เอาไปหมดแบบนี้ ดีก็ให้ไปใส่ดีว่า <laughs> ตายแบบนี้ ต้องทำสองเลยกัน
โอ้ยโอ้โหบักกันว่าเดือนยังว่ากุมภาดิ
ไปนู่นน่ะ
ว่านอน
มันสบายแต่คอนวอยเนี่ย มันสบายแต่คอนวอยน่ะ ลำบากหมองได้เนี่ยหมองนอนมันเป็น บัก เป็นเอเคอร์ นอนไหนก็ได้นะ
ถามมากินก็ได้หรอวะ นี่เขาบรรลุกับเรือ
ของชอบกุ้งถามเบียดน่ะ
เดี๋ยวยังล่างแล้วยังเอาไปคืนมันไอ้แต่เนี้ยล่างกัน
บ่กระติกน้ำน้อย
เออกระติกน้ำน้อยมันเอาใส่เข่าเหนียวมาด้วย
ผมว่าผมเอาแม่เอาแม่
จะไปแค่นั้น
ไปคุยกับเขาอะ ไปคุยกับซ้อเรา เสยดากซ้อเราเนี่ยได้นะ
คือตอนนี้ตอนทำงานแก
กระติบ
ต้องคุยตอนไล่สดน่ะ
มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ กินเล่นกินหัวอยู่นั่นจิ๊บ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 อยู่นั่นจิน่ะหมอนั่นก็ได้ 4 โมงแล้วเนาะ เฮ้ยล่ะงวกหน้างวกหลังอยู่แต่หมักมาที่หลังจนอิ่มแล้วจนแค่แขวแล้ว บางนั้นยังงวกบ่ทันได้เท่าอยู่
คนพุงไงคนพุงน้อยเนาะ
โอ้
เมื่อกี้เนี่ยบ่อย
ผู้ใหญ่กับผู้น้อยได้ชั่งน้ำหนักกินกันบ่
บักนั่นดิบักที่ว่าได้เมียเท่าอันเด็ก
ชั่งน้ำหนักกินกันบ่
บ้านสิได้ย้าย
ยาย
นั่นลุกแล้วไอ้หมากลุกแล้ว ลุกแท้บอกว่า เออเอา
นี่ก็ผมบอกผมบอกบุลุกมาหวังนึงบ่
เขาเหมือนเดียว
ใส่เสียวมึงอ่ะ
นี่กินน้ำลูกพี่ก่อน
โอ้ยหากินแล้วนี่ติดอ่ะเนี่ย
เอาลูกแล้วก็ตั้งอีกแล้วอ่ะ
มันมีการพนันเนี่ยก็ต้องนั่งลง
มันมี
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ